อ่าก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมแอนคนเดิมในรายการ เค เอฟ ไฟ จี จี เกมคอนหรือเรียกว่าเกมคอนทีวีก็ได้นะครับ มันง่ายดี ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเทลนะฮะ เพื่อนบอกว่าสนุกนะฮะก็ นี่ฮะ เกมเทล เลือกตัวละคร อืม มันไม่มีคนเลยเหรอเนี่ย อืมครับครับครับไม่มีคนไม่มีคน อืมต้องเล่นเซิร์ฟนี้นะก็เกมเทลก็หลักๆก็มี นี่นะครับ หลักๆนะ ก็สามารถเลือกตัวละครได้ครับอืมสมมติตัวนี้ นี่ฮะเลื่อย นี่ฮะ เล่นตัวนี้แล้วกันนะครับ ครับ เอ้ย เข้าสักห้องนะครับ ก็เรามาลองเล่นกันเลย สตาร์ท กดเกมนะ อันนี้สู้กันเองนะไม่ได้สู้กับซอมบี้นะ ไม่เลยจะเสร็จเนี่ยโอ้ชักช้า อืม ชักช้าเว้ย เร็ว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  โอ้แต่คลิปนานนะเนี่ย ไอ้ นาน เหลือคนเดียวตายแล้วโอ้ โอ้ยเหลือคนเดียวคนเดียว เอออย่างนั้นแหละ
Listen to me, then get ready.
อย่างนั้นแหละอืม ได้เล่นแล้วนะ
All evil shall be eliminated.
ก็อาวุธหลักๆก็จะมีอย่างนี้ นะก็
You shall be one with Earth again as a gift to the world.
เรามาเริ่มเล่นกันเลย
You shall be one with Earth again as a gift to the world.
ก็ ขึ้นขึ้นเนี่ย ขึ้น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  อ่ะเฮือโดนดักกันนอบเนี่ย โอ้โห ตายคนแรกเลยเนี่ย ข้าทำไมฝีมือช่างอ่อนจุงเบย อ่า ก็รอนิดนึงนะ ชนะนะครับ ชนะ ฝั่งเราโหดนะ แต่ผมกากนะ ไม่ กำอย่างนี้นะ ถ้ากำแบบพวกเป็นพวกค้อนเลื่อยนี่มันจะกระโดดได้สองครั้งนะ สองสเต็ปนั่นเอง โอ้โห ทำอะไรอยู่เนี่ย เนี่ยเลขเจ็ดอยู่ไหน เจ็ด ยิงข้าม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 โอ้ยกระตุกกระตุกเลยไม่ใช่ไม่ใช่ สี่เจ็ดนะฮะสับเอวได้ฮะ เหมือนพีบีเดส ลูกครับ โอ้ยใครกระโดดใครกระโดดใครกระโดด โอ้ส่ง
Bless us with ammo!
หมดไปแล้วนะลูกหนึ่งไอ้หมดไปแล้วนะปืนหนึ่งลูกกระสุน
You shall be one with Earth again. Gift to the world.
เทียบตก
You shall be one with Earth again.
รับ
Gift to the world.
ขึ้นไงวะ อ่าขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว เนี่ย ไอ้เหี้ยตกอีก บักอ๋อไม่บัก โอ้โห มีคนยิงคนยิงอะคนยิงเอ้าตัวเก่าเลยโอ้โหยิงอัดตัวเก่าอะ เออ คอขาดกันทีเดียวนะ ก็เล่นกันเจ็ดครั้งเหมือนใครเล่นพีบีก็เหมือนเล่นพวกแข่งเป็นทีมนะหรือไม่ก็ดวลแคนนะ นี่นะก็หลักๆของผมเวลสามสิบเก้านะฮะ ก็ไปลักไอดีคนอื่นมาเล่นนะไม่ใช่ไอดีผมหรอก ยืมเพื่อนมาเล่นนั่นเองครับ เอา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 ชนะไหมชนะไหมชนะไหมโดนโดนตายตายไหม
There shall be no Place under the sky for you to live.
จะตาย ต้องเล่นสไนสไนสองซูมซูมนะซูมชอบ
You are not getting away! Stay away from me, you unearthly evil.
One minute left.
You are not getting away.
ไปไปไป โอ้ยแย่งกันได้ลงคอนะ ผมเป็นคนจัดการมันแท้ๆ โอ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเค
Ah, my skill.
Listen to me
ดูเลือด
and get ready.
เล่นอย่างนี้จะมันนะ อ่า เปิดฉากเลยนะยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้ย
There shall be no place under the sky for you to live.
บา ซูก้า เล่นบาซูก้าเราก็ต้องเล่นบาซูก้าโอ้ย ไม่ยากนะ ก็ เล่นไม่ยาก ก็มีการเติมเงินซื้อตัวละครนะ ก็มีหลายๆเรื่องที่คุณรู้จักและหลายๆเรื่องที่ผมไม่รู้ ยิงยิงไปไป
Reloading!
วัด เพื่อ ตายนะ สู้ปืนไม่ได้นะ หรือ ปืนผมมัน เออเบาหรือว่าผมเล่น ไม่ดีกันแน่ ก็ยังงงนะ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย เออช่างมันกี่นาทีก็แล้วแต่นะ เล่นให้จบๆเพื่อเป็นการสนุกนะ โอ้โห ซีรีส์ขั้นเทพค่าที่ศูนย์ไฟสาม โคตรเทพเลย มีบางคนบอกว่าเทพตรงไหนเนี่ยตัวละคร ก็มีหลายตัวนะ นี่เนาะ ดู ดูเขา เวล ในนี้เวลสูงสุดก็น่าจะมีเวลสี่สิบเจ็ดนะ
Yo, you win!
ใช่ไหมวะ ชนะ เออ